กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับมาสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นไทยกันนะครับหลังจากที่ตลาดหุ้นไทยตอนนี้ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับล่าสุดเซ็ตเด็กไทยนะครับวันนี้บวกขึ้นมาค่อนข้างจะสวยนะครับบวกขึ้นมาถึง 24.24 จุดครับล่าสุดยืนอยู่ที่ 1,544.55 จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายวันนี้ 56,134 ล้านบาทในขณะที่5อันดับหลักทรัพย์ยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงวันนี้ดูเหมือนกลุ่มแบงก์จะยังคงหนุนขึ้นมาเป็นกลุ่มใหญ่นะครับที่สามารถขึ้นมาอยู่ใน1ใน5อันดับที่มีการซื้อขายสูงสุดได้ครับ ฉะนั้นบรรยากาศที่ตลาดหุ้นไทยเป็นแบบนี้พาคุณผู้ชมไปวางกลยุทธ์พร้อมๆกันครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสครับคุณประกิต สิริวัฒนเกตุครับสวัสดีครับคุณประกิตครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้ขึ้นค่อนข้างจะขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอสมควรยังคงมุมมองเดิมไหมครับสำหรับการปรับขึ้นไปในพรุ่งนี้เพราะดูเหมือนกรอบจะค่อนข้างแคบแล้วครับ
จริงๆแล้วสัญญาณค่อนข้างดี
ครับ
นะครับ แต่ว่า คงต้องรอดูว่าที่ปรับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็นนักลงทุนต่างชาติเข้าซื้อสุทธิหรือเปล่านะครับถ้านักลงทุนต่างชาติเข้าซื้อสุทธิอย่างมีนัยสำคัญเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะก่อนหน้านี้คือเขายังไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะครับ
ครับ
ก็เป็น ขายสลับซื้อแล้วก็ขายไปส่วนใหญ่เนี่ยมาตลอด2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ก็คงต้องรอติดตามดูตัวเลขอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับแต่ว่ามุมมองในช่วงของการปรับเพิ่มขึ้นวันนี้ขึ้นมาค่อนข้างเร็วแบบนี้ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณหรือนัยยะอะไรสำคัญไหมครับ
คือจริงๆแล้วทุกอย่างก็เป็นอย่างที่เราเคยคุยกันมาตลอดนะครับว่า
ครับ
การปรับฐานเนี่ยมันมีต้องเกิดขึ้นบ้าง แต่ว่าคิดว่าไม่แรงนะครับว่าสุดท้ายก็ตลาดก็น่าจะกลับขึ้นมานะครับ
ครับ
โดยปัจจัยสำคัญเนี่ยก็เป็นเรื่องของความคาดหวังเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศนะครับ ทั้งในครึ่งปีหลังแล้วก็ปีหน้าครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่ามันก็ยังเป็นเหตุผลที่เราเคยคุยกันมาหลายต่อหลายครั้ง
ครับ
นะครับแล้ววันนี้ก็เห็นได้ชัดว่าสุดท้ายแล้วกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยก็เป็นฝ่ายที่ลีดตลาดขึ้นมานะครับ
ครับ ฉะนั้นวันนี้แบงก์ลีดตลาดขึ้นมาแบบนี้ส่งผลให้ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ปัจจัยต่างประเทศครับยังมีปัจจัยไหนที่ส่งผลกระทบบ้างไหมครับในช่วงเวลานี้ครับ
ตอนนี้ส่วนของปัจจัยต่างประเทศเองเนี่ยผมมองว่าเรายังต้องระมัดระวัง นะครับ เพราะว่า ในส่วนของสถานการณ์ของทางด้านยูเครนเนี่ยมันแม้ว่าจะดูผ่อนคลายเนี่ยแต่ผมว่ามันอาจจะเป็นแค่สถานการณ์ชั่วคราวนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการทหารหรือทางด้านการทูตนะครับสิ่งที่เราได้เห็นก็คือการตอบโต้
ครับ
ต่างๆแล้วมันก็ไปกระทบในเรื่องของการค้า
ครับ
นะครับ ก็คงต้องติดตามอย่างใกล้ชิด นะครับว่าจะสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็การตอบโต้ของทางรัสเซียก็คงดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ครับ ครับ ฉะนั้นยังต้องเฝ้าระมัดระวังนะครับสำหรับปัจจัยต่างประเทศนะครับ
ครับ ครับ
ครับแล้วถ้ามาดูเป็นราย sector ที่วันนี้อย่างที่คุณประกิตบอกไปดูจากกลุ่มของแบงก์พาณิชย์อันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่วันนี้ค่อนข้างจะ lead ตลาดขึ้นมาถือว่ายังเป็นกลุ่มที่น่าสนใจในช่วงนี้ไหมครับ
ครับ คือจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยมันมี ทั้งกลุ่มธนาคารพาณิชย์แล้วก็กลุ่มพลังงาน
ครับ
นะครับก็เห็นได้ชัดว่าเป็นกลุ่มตัว Market Cap ขนาดใหญ่ในตลาด ตรงนี้มันอาจจะฟ้องภาพเรื่องของการเข้าซื้อของนักลงทุนต่างชาติได้เป็นอย่างดี
ครับ
นะครับเราก็คงเอาตัวเลขยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับโดยในส่วนของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยผมว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่ามันยังมีรูมให้ปรับเพิ่มขึ้นได้อีกเยอะพอสมควรนะครับด้วยปัจจัยหลักๆเนี่ยก็คือความคาดหวังเรื่องการฟื้นตัวเศรษฐกิจนั่นเองนะครับกลุ่มธนาคารพาณิชย์มักจะเป็นตัวแรกๆกลุ่มแรกๆนะครับที่ตอบสนองต่อทิศทางเศรษฐกิจที่มันกำลังจะดีขึ้นเสมอนะครับ
ครับ ครับแล้วก็กลุ่มตัวใหญ่ๆอย่างเป็นหุ้นบลูชิพต่างๆที่วันนี้มีการปรับขยับเพิ่มขึ้นนี่ส่งผลเป็นแรงสะท้อนจาก
ครับ
trigger fund ที่มีการเข้ามาซื้อด้วยไหมครับ
ถูกต้องอันนี้อาจจะเป็นไปได้นะครับ trigger fund ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย trigger fund เนี่ยมีระยะเวลาในการเข้าซื้อเนี่ยเยอะอยู่แล้วเขาไม่จำเป็นต้องมาตูมทีเดียวก้อนเดียว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีส่วนบ้างนะครับแต่ว่าคงไม่ได้ เป็นส่วนใหญ่
ครับ
นะครับ
ฉะนั้นในช่วงระยะเวลาที่เรามีการสัมภาษณ์คุณประกิตมาตลอดอย่างหุ้นที่คงมีการแนะนำตลอดในช่วงนี้ยังคงถือต่อได้ไหมครับหรือว่ายังคงต้องรอดูก่อน
ถูกต้องครับเพราะว่าหุ้นที่แนะนำไปเนี่ยผมมองว่ามันรองรับเหตุการณ์นี้อยู่แล้วนะครับอย่างเช่นที่ผ่านมาเรามักจะโฟกัสไปที่กลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยเป็นกลุ่มแรกนะครับกลุ่มตัวที่เราให้มองก็คือ
ครับ ครับ
SCB กับ TMB
ครับ
นะครับเพราะว่ามองว่ามัน SCB เนี่ยมันยังค่อนข้าง laggard เมื่อเทียบกับ KBank มันก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้น
ครับ
outperform ได้นะครับ
ครับ
ส่วนกลุ่มอื่นๆเนี่ยเช่นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างเนี่ยก็ยังเป็นตัวที่ ชื่นชอบนะครับเพราะว่าโครงการภาครัฐเองเนี่ยก็ยังก็มีความชัดเจนมากขึ้นโดยเฉพาะล่าสุดก็เป็นเรื่องของรถไฟรางคู่
ครับ ครับ
นะครับ
กลุ่มของพลังงานครับวันนี้ที่ปรับขยับขึ้นยังคงน่าสนใจไหมครับคุณประกิตครับ
กลุ่มพลังงานแน่นอนปตท.ปตท.สผ.ถือว่าเป็นตัวที่ยังน่าสนใจครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยอย่างปตท.เองเนี่ย PE เนี่ยก็ยังอยู่แค่ประมาณ9เท่า
ครับ
ครับถือว่าค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับ กลุ่มพลังงานอื่นๆในภูมิภาคนะครับ
ครับแล้วถ้าไปเทียบดูกับกลุ่มสื่อสารที่ดูเหมือนจะเป็นกลุ่มที่ขยับตัวน้อยที่สุดประเมินยังไงดีครับ
กลุ่มสื่อสารผมมองว่ายังค่อนข้างต้องระมัดระวัง
ครับ
นะครับอาจจะมีลงทุนได้เก็งกำไรระยะสั้นได้อาจจะมีแค่ตัว True ตัวเดียว
อืม
นะครับแต่ถ้าเราจะหวังเงินปันผลโอเคเรา
ครับ
Advance DTAC InTouch ได้นะครับแต่ถ้าเอามองในแง่ของ
ครับ
การขึ้นมากกว่าตลาดไหมให้ผลตอบแทนที่น่าพึงพอใจไหมเนี่ยผมมองว่าลำบาก นะครับ
ครับ สำหรับการสะท้อนเรื่องของการยกเลิกเก็บค่าธรรมเนียมของวีซ่าจากนักท่องเที่ยวต่างชาติอันนี้จะส่งผลให้เรื่องของราคาหุ้นกลุ่มในการเดินทางที่จะต้องใช้หรือแม้แต่โรงแรมอันนี้ยังคงน่าสนใจอยู่ไหมฮะ
ครับ ครับ คือจริงๆแล้ว ในส่วนนี้เนี่ยมันเป็นประโยชน์โดยตรงนะครับต่อทั้ง
ครับ
AOT นะครับผู้ให้บริการสายการบินนะครับแล้วก็ขออภัยผู้ให้บริการสนามบิน
ครับ
นะครับแล้วก็ผู้ให้บริการสายการบินเนี่ยอย่าง AAV นกแอร์เนี่ยทุกอย่างยัง ถือว่าได้ประโยชน์โดยตรงจริงแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยแรงกดดันนะครับของการประกาศงบอย่างเช่น AAV เพิ่งประกาศงบออกมาเนี่ยเดี๋ยวน่าจะขาดทุนในงวดไตรมาส
ครับ
2เนี่ยประมาณเกือบ180 ล้านเนี่ย
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวกดดัน sentiment พอสมควรแล้วก็ผลขาดทุนนี้เนี่ยเท่าที่ประเมินเนี่ยก็น่าจะต่อเนื่องไปถึงไตรมาส 3นะครับเพราะฉะนั้นสายการบินโดยรวมเนี่ย
ครับ
มันยังไม่ได้ฟื้นตัวอย่างเต็มที่ถ้าจะฟื้นเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะไปฟื้นช่วง high season ในช่วงไตรมาส 4พร้อมๆกับการยกเลิกกฎอัยการศึกด้วยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนอกจากประเด็นตรงเรื่องของการยกเลิกวีซ่าเนี่ยอย่างที่ได้พูดไปคือเรื่องของการยกเลิกกฎอัยการศึกเนี่ยมันสามารถทำให้เราเก็บเพื่อเก็งกำไรในส่วนนี้ได้
ครับ ครับ
นะครับ
ค้าปลีกหลังจากที่ภาพรวมของเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นยังคงน่าสนใจไหมครับคุณประกิตครับ
ค้าปลีกผมมองว่ายังไม่น่าสนใจนะครับเพราะว่ากำลังซื้อของ ประชาชนในประเทศเนี่ย
ครับ
ยังไม่ได้กลับขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยเราก็ยังเห็นในส่วนของหนี้สินภาคครัวเรือนเนี่ยที่มันถีบตัวขึ้นอีก เพราะฉะนั้นผมมองว่ากำลังซื้อของรายย่อยเนี่ยมันยังไม่กลับมานะครับเพราะฉะนั้นอาจต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ
ครับฉะนั้นถ้าดูจากหลายๆกลุ่มดูเหมือนกับว่ากลุ่มของหุ้นที่เป็นบลูชิพจะดูน่าสนใจในช่วงนี้มากกว่าใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับก็เน้นไปที่พลังงาน
ครับฉะนั้น ครับ
ขออภัยไม่ได้เน้นที่ธนาคารพาณิชย์ก่อน
แบงค์ครับผม
นะครับ SCB TMB รับเหมาก่อสร้างนะครับ Syntec Pylon Sepco CK
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็กลุ่มอสังหาบางตัวเนี่ยเราสามารถเล่นได้นะครับเช่น RML
ครับ
นะครับเล่นได้นะครับแล้วก็อาจจะมีกลุ่มอื่นๆอีกที่ลงทุนได้นะครับเช่น
ครับ
เป็นในส่วนของกลุ่มที่ให้ปันผลนะครับกลุ่มสินเชื่อเช่าซื้อนะครับก็คือ ASK ที่เป็นต้นนะครับ
ครับ ครับฉะนั้นถ้าดูจากภาพนี้ระยะกลางระยะยาววางกลยุทธ์ยังไงดีครับช่วงนี้
คือผมมองว่าอย่างแรกตอนนี้เราถือหุ้นต่อเนื่องได้
ครับ
นะครับเพราะเรากำลังอยู่บนความคาดหวังเรื่องของการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจนะครับแล้วก็นักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้ามาอย่างเต็มกำลังส่วนหนึ่งก็จะเป็นผลว่าเราติดในเรื่องของกฎหมาย
ครับ
กฎอัยการศึกนะครับซึ่งถ้าพ้นจากตรงนี้ไปได้เนี่ยก็เชื่อว่านักลงทุนต่างชาติอาจจะกลับเข้ามามากขึ้น นะครับก็ยังให้ถือหุ้นต่อไปตามเดิมนะครับ
ครับ สามารถโฮได้ต่อนะครับสำหรับหุ้นนะครับโอกาสที่จะเห็น
ครับ ครับ
breakout 1,550 ยังคงมีความเป็นไปได้ไหมครับ
ยังมีความเป็นไปได้ครับ
ครับฉะนั้นประเมินกรอบไว้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ดีครับ
เบื้องต้นเนี่ยคงยังเป็นแนวต้านเดิมก่อน 1,448 นะครับส่วนแนวรับก็
1448 นะครับ
1,000 เอาขอไป 1,548 แนวรับก็คือ
1,500 ขอไปครับครับ
1,533 ครับ
1,533 นะครับอันนี้เป็นกรอบระยะสั้นก่อนนะครับ
ครับ ครับครับ
เอาละครับขอบพระคุณมากครับคุณประกิตครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแน่นอนเรื่องราวของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะครับกรอบระยะสั้นที่คุณประกิตให้ไว้นะครับมองประเมินไว้ก่อนนะครับสำหรับแนวต้านด้านบน 1,548 ครับส่วนแนวรับด้านล่างอยู่ที่ 1,533 โอกาสจะ break out ทะลุ 1,550 ยังคงมีโอกาสนะครับฉะนั้นต้องรอดูสถานการณ์และก็ปัจจัยต่างๆที่จะเข้ามาสนับสนุนหลังจากนี้ส่วนหุ้นต่างๆนะครับที่เป็น sector ต่างๆที่ทางคุณประกิตแนะนำไว้แน่นอนว่า blue chip ยังคงค่อนข้างจะมาแรงในช่วงนี้ซึ่งแบงก์พาณิชย์นะครับคุณประกิตยังคงแนะนำให้เป็นตัวของ SCB และก็ TMB นะครับที่ยังคง laggard อยู่ส่วนถ้าเป็นหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์แนะนำเป็นตัว RML ที่ยังคงเล่นได้อยู่นะครับแล้วก็รับเหมาก่อสร้างตัวเด่นๆอย่างตัวของ Syntec ก็ยังคงน่าสนใจนะครับพลังงานเป็นปตท.และก็ PTTEP ครับส่วนกลุ่มสื่อสารในช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังกันสักเล็กน้อยครับดูตัวที่น่าสนใจในช่วงนี้จะเหลือเพียงแค่ตัวเดียวสำหรับตัวที่ยังคงสามารถลงทุนได้นั่นคือตัว True นะครับที่เหลือจะเป็น Advanced DTAC อันนี้ส่วนใหญ่จะต้องเข้าไปซื้อเพื่อรอรับในเรื่องของปันผลมากกว่าครับส่วนหุ้นกลุ่มอื่นๆก็มีเรื่องของการเดินทางกลุ่มที่ได้รับประโยชน์เต็มๆน่าจะเป็นเรื่องของ AOT นะครับแล้วก็รวมไปถึง AAV แล้วก็รวมไปถึงนกแอร์ครับส่วนกลุ่มค้าปลีกในช่วงนี้ดูเหมือนว่าค่าครองชีพหรือแม้แต่ปัจจัยต่างๆจะยังคงไม่สนับสนุนก็ส่งผลให้นะครับตัวหุ้นเองอาจจะยังไม่มีการปรับขยับราคาจึงไม่ค่อยแนะนำในช่วงนี้นะครับให้เข้าไปลงทุนครับนี่ก็เป็นภาพรวมของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสที่วันนี้ผมนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับคุณผู้ชมยังสามารถติดตาม Stop Loss ได้ตลอดทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ช่วงเช้าช่วงบ่ายและก็ช่วงเย็นแบบนี้พร้อมกับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนไปพร้อมๆกันที่เราจะนำมาฝากคุณผู้ชมให้ได้ติดตามกันทุกๆวันส่วนใครที่ติดตามไม่ทันไปติดตามย้อนหลังได้นะครับทางแฟนเพจ Stop Loss เข้าไปคลิกไลค์และเข้าไปดูข้อมูลเรื่องราวของการลงทุนได้รวมถึงเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับที่ Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT ครับส่วนวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับผมบัณฑิตประทุมตะรวมถึงทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ